คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะในช่วงนี้ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังในช่วงที่แล้วค่ะจอยคุยกับพี่รินแล้วก็พี่หยกค่ะซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจการตลาดออนไลน์เขาบอกว่าตอนนี้ทำได้ง่ายได้มากยิ่งขึ้นและถ้าเกิดทำอย่างตั้งใจจริงเดือนหนึ่งเนี่ยสามารถถึง หนึ่งแสนบาท
ครับเกินครับ
เกินด้วยเหรอคะ
ครับ
อยากลาออกจากการเป็นพิธีกรทันที มันทำยังไงเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยคงจะตั้งตาจับตามองอย่างแบบใจจดใจจ่อ
ครับ อ่าส่วนวิธีการเราเราก็คือเราให้โอกาสสำหรับคนที่ไม่ได้รับโอกาสเหมือนผมสมัยก่อนแบบเนี้ย
อืมก็คือหมายความว่า ใครที่คิดว่าไม่ได้รับโอกาสจากที่อื่นๆมาที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะได้รับโอกาส
ใช่ครับเพราะรูปแบบการทำงานของเราเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
มันสามารถที่จะแบบว่าไม่ต้องลงทุนก็ได้
อย่างที่พี่ลินบอกว่าตอนแรกเริ่มเริ่มเนี่ยพี่ลินไม่มีเงินที่จะลงทุน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้ใจทำด้วยการอดทนเอาจนแรกๆนี่มันค่อนข้างลำบากตากตามก็เลยมีความรู้สึกว่าคิดวิธีใหม่
อ่า ใช่ครับครับ ครับ ใช่ครับ
ขึ้นมาในสองปีหลังนี้
ใช่ครับ
เพื่อที่จะทำการตลาดออนไลน์ให้มันง่ายขึ้น
ครับส่วนตัวเองผมขยายอยู่ทั่วภาคตะวันออกแบบเนี้ยก็จะมี center ชลบุรีสมุทรปราการพัทยาระยองบ่อวินอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม หมายความว่า ถ้าคุณสนใจ คุณนัดมาพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
จะมีวันกำหนดอย่างเช่นอาอาจจะเป็นศุกร์หน้า
ใช่ครับ อ่า
แต่เข้ามานะ
ใช่
ก็จะมาฟังกันทีเดียวเลยสองร้อยคนแล้วไม่ต้องเข้าอีกเลยก็ได้
ใช่ครับแล้ว ถูกต้องครับ
ครั้งเดียว
ใช่ครับ
คือคุณเสียเวลาครั้งเดียว
ใช่ครับ
ศุกร์หน้าเราว่างไหมคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันที่เขาหยุดหยุดงานกัน
อ๋อสมมติจะเป็นเสาร์อาทิตย์เพื่อจะได้เหมือนว่ามาสร้างรายได้เสริม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็สามารถทำที่บ้านได้เพอที่บ้านก็เล่น
อืม
Facebook ได้